โอ้ ตื่นเต้น
ช้าๆนะกล้องนะ
โห
จริงๆก็หวังไว้แบบ ไปเยอะแต่ไม่รู้ว่าจะได้อย่างที่หวังไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบอังกฤษได้ไม่เท่าที่คิดอะ
รวยไม่ใช่มีธรรมดาบอกว่ามากกว่า
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นป่าเดียวสิ
ไม่แต่คันเน็ตมันช้า นี่ Oh my god สุดยอด
สุดยอดแล้ว
เฮ้ยเต็ม
อะไรวะ
เต็ม
ใช่เหรอไม่ใช่ คะแนนเต็มมา
อันนี้ช่องคะแนนเต็มนะแต่ไม่ใช่ช่องคะแนนเรา แต่ดีใจฟรี